โอเค อันนี้ช่างกล้องแบบ
มีไมโคร
ถ่ายมานานมากแล้วต้องพูดบ้างเลย
ฟินแลนด์ พี่อยากทราบว่า คือวันนี้ทุกคนผ่านกระบวนการวันนี้มาใช่ไหมได้คุยได้แลกเปลี่ยนได้ช้อปปิ้งถามว่าสินค้าวันนี้ที่เราได้เนี่ยสิ่งที่เราได้กลับบ้านวันนี้คืออะไร
ก็คงต้องมองสำหรับผมมองเป็นสองด้านนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของข้อมูลที่เราจะได้กลับไปในการพัฒนาประเทศนะครับ แล้วก็เรื่องของความคิด ส่วนที่สองก็คือเป็นเรื่องของ การรวมกลุ่ม การ สร้าง connection ระหว่าง นักศึกษาหลากหลาย สาขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องแรกก่อนละกันนะครับ เรื่องข้อมูลก็คือเรามีหัวข้อที่เป็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับกับประเทศ แล้วก็เราได้ข้อสรุปในมุมมองที่ไม่ใช่ นักวิชาการหรือว่า ผู้ใหญ่ ที่เขาได้ เขาเรียกว่า discuss กันไปแล้วนะครับก็จะได้เป็นอีกมุมมองหนึ่งก็คือมุมมองของเด็ก แล้วก็ ค่อนข้างที่จะได้มุมมองที่หลากหลาย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีbackground ต่างกัน อย่างบางคนเรียน บางทีบางด้านเนี่ยคน เขาเรียกว่าหน้ามือหลังมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็มีมุมมองที่น่าสนใจในอีกจากอาชีพหนึ่งหรือว่าจากอีกสาขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านที่สองก็คือเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นการเรียกว่า มาสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราได้มีการแลกเปลี่ยนความคิด เราได้รู้ว่าอ๋อคนนี้มีคิดยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ได้รู้ได้ทำความรู้จัก เพื่อนๆคนอื่น แล้วก็ มันยังสามารถเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้าต่อไปคือหลังจากเราจบการศึกษาแล้วเนี่ย connection ตรงนี้ยังอยู่ เราก็สามารถที่จะ เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นกำลังในการพัฒนา
ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองเนาะ
ในส่วนอื่นต่อไป ใช่ครับ
ก็ คุณนุชรามาละฝรั่งเศสคนหนึ่งสิ ฝรั่งเศสขอหนึ่งคนสั้นๆต่อจากประเด็นเพิ่มเติมจากคอร์สเมื่อกี้ ใครมา มาหนึ่งคนฝรั่งเศสขอหนึ่งคนแล้วก็คนลุก ใคร มานิกมา
โอเคครับน้องนี้ครับ
พี่ขอประเด็นเพิ่มเติมจากที่พี่คอยพูดไปแล้วเมื่อกี้ นอกจาก ข้อหนึ่งคืออะไรนะข้อมูลความรู้สองคือการพัฒนาใช่ไหมคะแล้วอีกสามก็คืออีกด้านหนึ่งก็เป็นการสร้างคนรู้จักกัน อย่างเงี้ยมีอะไรไหมที่เราอยากจะเสริม
อ่ะ รู้ รู้สึกว่า ปีนี้พิเศษกว่าทุกๆปีหมายความว่าการจัดการหรือว่าการให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยมันดูบันเทิงมันดูน่าเข้าถึงมากกว่าที่จะแบบมานำเสนอข้างหน้าแล้วก็ทุกคนก็นั่งฟังแล้วก็นั่งหลับไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็รู้สึกว่ามันให้ความน่าสนใจแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้แล้วก็เราเข้าไปถามไปอะไรเงี้ยสอบถามได้ง่ายมากกว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าแล้วก็ทำให้แบบว่าเป็นความรู้ที่ไม่น่าเบื่อแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ เยอรมันนะเยอรมันเยอรมันมากี่คนคะ
นั่นสิ
เยอรมัน
ขอตัวแทนสักหนึ่งคนได้ไหมครับเยอรมัน
มา ขอบคุณมา
แล้วก็
เพิ่มเติมว่า
จริงๆก็วันนี้ใช่ไหมถามว่าเป็นครึ่งวันเช้าเนี่ย ถามว่าครึ่งวันเช้าได้อะไรนะครับผมก็มีประเด็นอยู่2อันที่ค้นพบจากปัญหาร่วมกันของทุกกลุ่มก็คือปัญหาที่1ก็คือปัญหาที่ ประมาณว่าเราต้องไปเปลี่ยนระบบการปกครองหรือว่ากฎหมายอะไรบางอย่างซึ่งเราทำไม่ได้ แล้วก็
สิ่งที่เราทำไม่ได้
ครับแล้วประเด็นที่2เนี่ยประมาณปลูกฝังจิตสำนึกซึ่งเราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เนาะแต่เรา อ้าว
ตกลงวันนี้ก็แบบมาแบบงงๆแต่ว่ามันก็ได้ การบ้านกลับไปคิดเนาะว่าจริงๆแล้วในฐานะที่มีโอกาส ได้มาเรียนรู้ในสิ่งที่แตกต่างจากเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ของไทยไม่ได้หมายถึงว่าดีกว่าแต่ว่า มันแค่ได้เรียนรู้สิ่งที่แตกต่างแล้วก็อะไรบ้างที่เรามองเห็นแล้วก็น่าจะเอากลับไปใช้ได้บ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากที่ได้มาเรียนรู้ในวันนี้ครับแล้วก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณพวกสตาฟทุกคน ขอบคุณมากๆทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ ก็ ขอส่วนตัวพูดเลยนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของเราก็คือที่เรามีแนวคิดทำอะไรแบบนี้เป็นเพราะว่าทุกคนคงมีคำถามในใจนะคะว่าเฮ้ย เรามาอยู่ที่แบบเมืองไทยบ้านเรามาแล้วเราก็มาอยู่ที่นี่ปุ๊บเราก็แบบเฮ้ย ทำไมบ้านเราถึงไม่เป็นแบบเนี้ย หรือ บ้านเราถึงแบบเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะ ได้อย่างเงี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ถามว่า10 ปี 20 ปีพอไหมอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่การที่เราคิดไปแค่นั้นน่ะมันไม่สามารถช่วยอะไรได้ไง เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากตัวเราเองก็คือเราต้องจุดไฟในตัวเราเองถูกไหมว่าโอเคเราแต่ละโหนดของเราเนี่ยมันเริ่มคุยกันปุ๊บแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความคิดแนวคิดตรงเนี้ยแล้วแบบ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปต่อยอดเองได้เหมือนคนที่ไม่เคยคิดว่าอยากจะพูดเรื่องอะไรพวกนี้เลยเนี่ยถ้าผ่านวันนี้ไปแล้วปุ๊บอาจจะคิดว่าเอ้ยจริงๆฉันก็พูดได้นะแล้วจริงๆฉันก็แลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอาสามารถเอาเนี้ยเก็บตรงเนี้ยไปต่อยอดเพื่อจะเป็นเลเวลที่ใหญ่ขึ้นได้เนาะแล้ววันนี้ก็เป็นความยินดีมากที่เรามีพี่ๆปริญญาเอกพี่ๆปริญญาโทน้องๆซึ่งมันเป็นการ mix กันโดยที่มีเทียนเล่มใหญ่มาต่อเทียนเล่มเล็กมาช่วยกัน พัฒนาแล้วก็ต่อไปที่พี่ว่าเรานั่นแหละเป็นกำลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศเนาะทุกคนคิดตรงกันโอเคนะคะขอบคุณมากที่ทุกคนได้มาค่ะ
โอกาสนี้ขอขอบคุณช่างกล้องทั้งสองคนนะครับน้องเอ็ม
น้องเอ็มและน้องทอมซึ่ง
และน้องทอมนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือทุกคนในที่นี้นะครับที่
ขอบคุณค่ะ
ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ทุกคนวันนี้ active มากเยี่ยม
ขอบคุณมากครับ ก็ขอให้การต่อสู้ต่อไป
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่เราจะทำที่เรามีกระดาษ present ไปเนี่ย ทุกวิดีโอทุกคลิปที่ตัดเดี๋ยวจะมีช่างกล้องตัดไปให้ แล้วเราไปดูกันใน YouTube ใครสวยไม่สวยไปดูตรงนั้น โอเคนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ moderator ของเราจะทำงานหนักนิดนึง เพราะว่า moderator ของเราเนี่ยจะทำการสรุปประเด็นที่เราพูดคุยไปลงเป็นกระดาษ เอกสารของทุกกลุ่ม ซึ่งใครคิดว่ายังขาดประเด็นไหนเราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เดี๋ยว พอจบงานนี้ปุ๊บทุกคนส่งมาปุ๊บพี่จะเอาไปโพสต์ในหน้าของสมาคมเนาะแล้วถ้าใครจะดาวน์โหลดไปเป็นไอเดียอยากจะไปคุยต่อหรือว่า ยังไงแล้วเนี่ยประเด็นเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแปะเพิ่มได้อีกแม้กระทั่งตอนเรากินข้าวเนาะถ้าเราคิดว่าเอ้ยประเด็นไหนเราอยากเติมเนี่ยเราอยากเสริมเนี่ยเราใส่ได้เลยสุดท้ายเนี่ย moderator ของเราเนี่ยของแต่ละกลุ่มจะไปสรุปเป็นเอกสารมาให้เราโอเคเนาะ แล้วพี่ก็จะให้เครดิต สำหรับรายชื่อแต่ละกลุ่มด้วยว่าใคร อยู่ในกลุ่มนี้บ้างแล้วก้อนความคิดเนี้ยได้มาจากใครเนาะโอเคนะคะ